แต่ว่าวันซืนนี่ก็จัดลาบแดงไปแล้ว วันนี้ก็จะมาเยียะลาบเขียวนะครับ ลาบเขียวจะอี้ ใผเกยเยียะเกยกิ๋นฮ่อง แล้วใผมักฮ่องครับ เมนูนี่มันก็คือส้าผักกาด ก่อนอื่นเลย เฮาก็เอาต้นหอมผักชี ผักกาดไปล้างไปซอยน้ำ ตัดฮากตัดตี๋นมันออกหื้อเรียบร้อย แล้วกำนี้ก็เอาเกียเทใส่น้ำ เอาไว้แจ้ผักกาดตี้เฮาซอยครับ ผักกาดตี้จะเอามาส้านั่นมันก็คือผักกาดหิ่น ผักกาดขิ่ว เอามาซอยหื้อย่อยๆ แล้วกำนี้ก็ไปแจ้น้ำเกียไว้ พอซอยผักกาดเสร็จแล้ว เฮาก็มาซอยต้นหอมผักชีถ้าไว้ แล้วกำนี้เฮาก็มากั้นผักกาด กั้นเอาน้ำขมน้ำขิ่วมันออก เสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้ง น้ำผักกาดหั้นก็เททิ้งไปเลยเด้อ บ่ได้ใจ๊ไปทำหยังแล้ว แล้วก็เอาต้นหอมผักชีตี้เฮาซอยไว้ ใส่ลงไปในกะมังผักกาดตี้เฮากั้นน้ำออกแล้ว กำนี้ก็มาคั่วพริกคั่วหอม ก็จะมีกระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกแห้ง สามอย่างตี้นะครับ ป๋าตี้จะใส่ส้าวันนี้ ผมก็จะใส่เป๋นป๋าดุกย่าง ป๋าดุกนี่ผมซื้อตี้เขาย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือใผจะใส่เป๋นป๋ากอ ป๋าช่อน ป๋าทู ป๋ากระป๋องได้หมดเลยนะครับ เฮาก็มาแกะเอาจิ๊นไส้ก้างมันออก แล้วกำนี้ก็เอาพริกตี้เฮาคั่วไว้ลงไปใส่ครกต๋ำ พอเฮาต๋ำพริกมันแหลกมันละเอียดดีแล้ว กำนี้ก็เอาจิ๊นป๋าตี้เฮาไส้ก้างไว้ลงไปต๋ำ ต๋ำหื้อมันแหลกละเอียดเลยเด้อ พอต๋ำน้ำพริกกับจิ๊นป๋าเข้ากั๋นแล้ว ก็ตักน้ำพริกไปกนกับผักกาดตี้เฮาซอยไว้ ใส่ผงชูรส และวันนี้ผมก็จะใส่ส้มมะกอก หรือถ้าบ่มีมะกอกก็ใส่มะขามอ่อนก็ได้นะครับ ถ้าใส่มะขามอ่อนนี่ต้องเอาไปลวกไปต้มแล้วก็แกะเปียกมันออก มะกอกนี่ก็ใส่ลงไปเลยสองหน่วย นี่ก็เป๋นมะกอกตี้ผมแจ้ตู้เย็นแจ้จ่องฟรีซไว้ครับ มันก็เก็บไว้ได้เมินเป๋นปี๋ แล้วก็ใส่น้ำฮ้าลงไป กำนี้ก็มานวดมาขยำ ขยำบีบไปเรื่อยๆ เอาจ๋นน้ำมันออก พอขยำได้ตี้แล้วก็ลองจิลองจิมดูว่ารสชาติมันได้ตี้หรือยัง ถ้ารสชาติมันจับมันลงตั๋วอย่างดีแล้ว กำนี้เฮาก็ตักใส่จ๋านได้เลย ซอยหอมแดงกับพริกจี่พริกขั่วไว้กิ๋นแอ้ม มันตึงเข้ากั๋นแต๊เลยครับ ปั้นข้าวเหนียวกุ้ยลงไป แกมกับหอมแดง พริกแห้ง อู้ อย่างเหมาะครับ ถ้าได้ข้าวแคบจี่มากิ๋นกับแหมกำนี่ บอกเลยว่าสุดยอดเลยครับ